มาเดี๋ยวมาดูหัวมันกัน แปดเก้า นี่ดินแตกโอ้โหความดินแตก โอ้โหดูหัว ดูเดี๋ยวดู นี่ ดูความดกด้วย ดูความดกด้วย ดูฝั่งนี้มึง ฝั่งนี้มึง ความความดก
อื้อหือ อ๋อมันใหม่ขนาดนี้มันเก่าขนาดไหน
มันใหม่ขนาดนี้ เก่าจะขนาดไหน
อื้อหือ
ถึงแรงหมดข้างบนอ่ะ นี่ก็เวลาโยนขึ้นรถถึงก็ถึงก็ต้องสองมือช่วยกันโยนเลย
ดินแน่น
แบกอ่ะ
นี่
หลังใต้ล่างอีกก็น่ะ
หัวนี่ ไปล่างอะดิ คุยไม่ไหว